สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบภูมิภาคนะคะวันนี้เรานะคะมาด้วยขบวนจักรยานนะคะในหมู่บ้านชุมชนแห่งนี้ค่ะบ้านลองลือบุญนะคะซึ่งถือว่าเป็นชุมชนต้นคิดรักสิ่งแวดล้อมค่ะถนนภายในหมู่บ้านแห่งนี้นะคะเราก็จะเห็นนะคะว่าปลอดถังขยะค่ะและนี่ก็เป็นหนึ่งในโครงการของชุมชนที่นี่ในการที่จะช่วยการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในวันนี้นะคะรายการรอบภูมิภาคเราจะพาไปชมนะคะว่ากิจกรรมในเรื่องของการจัดการขยะในหมู่บ้านนี้เป็นอย่างไรบ้างติดตามได้ในรอบภูมิภาควันนี้ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะมาที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่
คุณแม่บันดีสุคนธมาลีค่ะ
ค่ะก็ถือได้ว่าเป็นผู้นำในชุมชนนะคะแล้วก็เป็นจุดนี้เป็นจุดเรียนรู้ทางด้านของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยเราทำอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปชม
ค่ะ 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 กิจกรรมของแม่ก็จะมีการเลี้ยงไส้เดือนดิน การทำปุ๋ยหมัก แล้วก็ทำน้ำหมักค่ะ
อืม ค่ะ เข้าไปดูข้างใน
ค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ
คุณผู้ชมมาภายในบริเวณบ้านหลังบ้านนี่ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือ
ไก่พัน
ใต้ถุนบ้านแล้วก็เลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่พันไข่ค่ะ
โอ้ก็ได้กินไข่ทุกวัน
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
ค่ะเลี้ยงจำนวนกี่ตัวคะ
มีแปดตัวค่ะ พอดีสำนักงานเกษตรท่านให้มาค่ะมาเลี้ยงค่ะ
อื มค่ะค่ะ
ค่ะ
เรื่องของสัตว์แล้วก็จะมาถึงเรื่องของ
ไส้เดือนดินค่ะเดือนดินค่ะ
ไส้เดือนดิน
ไส้เดือนดินตรงนี้เพราะว่าศูนย์เรียนรู้ของแม่เป็นศูนย์กำจัดขยะอินทรีย์ค่ะ
ค่ะ
พอแม่คัดแยกขยะเสร็จแล้วเนาะ ถ้าก่อนทิ้งขยะแม่จะแยกก่อนค่ะ จะเป็นกระดาษแม่ก็จะเอาใส่ตรงนั้นค่ะเป็น
ก็จะแยกมานะคะ
แม่จะแยกค่ะแม่จะแยกกระดาษ
กระดาษก็อยู่กระสอบหนึ่งพลาสติกก็จะอยู่อีกกระสอบหนึ่ง
ค่ะ พลาสติกก็อยู่กระสอบหนึ่งขวดแก้วก็จะอยู่อีกกระสอบหนึ่งค่ะค่ะ
ขวดแก้ว ค่ะ
แต่ถ้าเป็นขยะอินทรีย์ เศษผักผลไม้หรือน้ำน้ำแกงเออเศษอาหาร เศษอาหารแม่ก็จะให้ไส้เดือน
ค่ะ เอามาให้ใส่ในบ่อนี้เลยข้างในนี้คือไส้เดือนอยู่ในนี้
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือไส้เดือนนะคะ
ก็คือในแต่ละวันเราสามารถเอาเศษขยะเหล่านี้มาใส่ได้ตลอดเลย
อ่าใช่ค่ะ
ก็ทิ้งมันก็จะย่อยสลายเองเลยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะไส้เดือนก็จะกำจัดให้ค่ะไส้เดือนเขาก็เป็นเศษอาหารเขาค่ะ
อื ม แล้ว พอย่อยเสร็จแล้วก็กลายเป็นปุ๋ยให้เรา
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
พอย่อยแล้วจะกลายเป็นปุ๋ยคืออย่างนี้ค่ะนี่ค่ะ
อื
แม่ก็จะมาร่อนแล้วเป็นปุ๋ยแม่ก็จะไปใส่ผักหลังบ้านค่ะเพื่อเป็นผักปลอดสารค่ะ
ม ค่ะอันนี้อันนี้ใช้เวลานานไหมคะกว่าที่จะย่อยสลายจนใช้ได้เป็นปุ๋ยแบบนี้
ลดใช้ แม่เลี้ยงครั้งแรกนะคะ ประมาณเดือนหนึ่งก็จะได้ปุ๋ยค่ะ
อืม
อันนี้คือนวัตกรรมตัวใหม่ที่ว่าถ้าบ้านบ้านไหนเขาเข้ามาศึกษาดูงานเขาไม่มีที่ไม่มีที่กว้าง อย่างเศษอาหาร เศษน้ำแกง พี่ก็จะแนะนำให้เขามีตะกร้าแล้วมีถัง แล้วก็เอาเศษอาหารมาทิ้งตรงนี้เลย
อ
พอเป็นน้ำมันก็กระจายลงลงไปในดิน
ืม
พอเป็นเศษอาหารก็จะค้างอยู่
อื
ที่ขยะอินทรีย์ที่บ้านไหนที่ว่า
ม
มีเนื้อที่น้อย
ค่ะ
ที่นี่เขาไม่มีที่ทิ้ง เพราะในในหมู่บ้านของเราจะบอกว่าเศษอาหารเศษน้ำแกง เราไม่ต้องให้เป็นภาระทางเทศบาล เราต้องแยกก่อน ถ้าเราเอาไปใส่ถุงดำเดี๋ยวมันมีกลิ่นเหม็นอะไรประมาณนี้ใช่
อืม เหม็นอีก ค่ะแต่ใช้วิธีนี้ก็คือเราขุดขุดดินลงไปแล้วก็เอาตะตะกร้า
แล้วก็จะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ตะกร้าพลาสติกนี่ก็ได้
อ่าใช่ค่ะ
ใส่ลงไป
ค่ะ
และพอว่าเรามีเศษอาหารเศษน้ำแกงเราก็มาเททิ้ง
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ส่วนน้ำแกงมันก็จะซึมไปในดินใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะ
อ๋อค่ะแล้วแล้วตัวกากอาหารนะคะ
ค่ะ กากอาหารก็คืออยู่ในนี้ค่ะ ถ้ามันมีกลิ่นเนาะสมมุติเรามีกลิ่น แล้วก็ที่ว่าเราหมักน้ำหมักไว้ แล้วก็ใช้น้ำหมักมาลดเพื่อย่อยสลายและดับกลิ่นเขาได้
อ๋อค่ะมันมันมันก็จะย่อยกลายเป็นปุ๋ยต่อไป
ค่ะ หาย่อยกลายเป็นปุ๋ยถ้า
ไม่ต้องเอาออก
ไม่ต้องเอาออกค่ะ สมมุติว่าถ้ามันมีเยอะครึ่งหนึ่งหรือเต็มแล้วก็ยกออก ยกออกแล้วก็เปลี่ยนไปหลุมอื่นได้ ตรงนี้เราก็เป็นปุ๋ยก็สามารถเอาต้นไม้มาปลูก
อ๋อค่ะ อืมดีจังเลยนะคะนี่ถือว่าเป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งนะคะที่เราได้คิดแล้วก็ได้ทำแล้วก็สะดวกด้วยนะคะง่ายด้วยนะคะสิ่งต่างๆกลับคืนสู่ลงดินก็เป็นปุ๋ยตามธรรมชาติไป
ค่ะ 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 ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เราก็มีฝาปิดไม่ให้แมลงต่างๆมาตอม
ค่ะมีฝาปิด อ่าใช่ค่ะ
มาแพร่เชื้อโรค
ค่ะใช่ค่ะ
อืมค่ะค่ะ
<laughs>
นี่เราก็จะผ่านซุ้มถั่วฝักยาวเข้ามานะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีพืชผักสวนครัว
ค่ะ
เรียกว่าทุกอย่างกินได้ทุกฤดูกาลเลย
อ่าใช่ค่ะกินได้ตลอดปีค่ะ ปลูกไปกินไว้ใช้ตลอดปี
พืชผักต่างๆเหล่านี้ถ้าเกิดว่า ใช้เก็บกินละหมดอายุก็ปลูกเสริมขึ้นมาเรื่อยๆได้
ค่ะใช่ค่ะปลูกทดแทนเสริมมา
ค่ะ อืม อย่างนี้ก็ไม่ไม่มีรายจ่ายเลยนะคะ
ค่ะ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว
ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ที่เหลือก็ไปขายได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะที่เหลือก็ไปขายได้ค่ะ
อืม ค่ะ นี่ก็เป็น วิถีชีวิตพอเพียงนะคะแล้วก็มีความสุขท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่ดี
ค่ะ
ที่ทุกคนนั้นช่วยกัน
ค่ะ
สร้างขึ้นมาด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมนี่คือเสวียน
ค่ะ
ค่ะซึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นด้วย
ค่ะ
อันนี้นอกจากว่าจะให้ดูสวยงามแล้ว
ค่ะ
ยังสามารถที่จะเป็น เป็นอะไรนะคะ
เออ คืออันนี้
ตัวเก็บ
หาก
เก็บเศษ
เก็บเศษหญ้าเศษใบไม้เศษวัชพืชต่างๆ
ใบไม้วัชพืชต่างๆด้วย
ถ้าสมมติว่าพี่ไดหญ้าหรือกวาดใบไม้ในในสูตรของพี่จะลดการเผาเพราะเราจะรักษาสิ่งแวดล้อมเราจะเอาเศษหญ้าเศษใบไม้เอามาทิ้งไว้ตรงเสวียนถ้าเขาเต็มแล้วพี่ก็จะใช้น้ำหมักของพี่ที่พี่หมักไว้นะคะเอามาลดเพื่อให้เขายุบ
ค่ะ อืมยุบตัว
เขายุบถ้าเขา หายุบตัว
เป็นดิน
ปิดถ้าสมมติเรายุบตัวแล้วข้างล่างกลายเป็นดินพี่ก็จะยกเอาดินข้างล่างเอามาใส่แปลงผักเพื่อคืนเป็นปุ๋ยเพื่อเราจะลดต้นทุนการผลิต
ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะนอกจากว่าจะทำปุ๋ยหมักนะคะไว้ใต้ต้นไม้แล้วนะคะที่นี่ยังเลี้ยงมดแดงด้วย ค่ะเลี้ยงด้วยอะไรคะมดแดง
พอดีเนาะถ้าสมมุติว่าแม่กินปลา มีเศษก้างปลาหรือกระดูกแม่จะแม่จะเอามาทิ้งไว้ตรงนี้เพื่อจะให้มดแดงเข้ามากินเพราะมดแดงเขาจะชอบเป็นกระดูกเป็นก้างปลาตามธรรมชาติมดแดงจะอยู่บนต้นไม้อยู่แล้วค่ะ
อืม อืม ค่ะ
แม่ก็จะเอาเศษอาหารแล้วจะเอาน้ำหาใช่ค่ะเขาจะมากิน
มันก็จะลงมากิน อ่ะอันนี้คือเอาน้ำใส่ให้มดแดง
ไม่ใช่อันนี้เศษอาหารค่ะน้ำอยู่ตรงนี้ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะน้ำให้มดแดงอยู่ตรงนี้
ค่ะ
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 ก็จะจะอยู่ๆทำรังอยู่ในต้นไม้นี้
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แล้วแล้วมดแดงนี่ก็ทำมาทานได้
ค่ะได้ค่ะเขาจะมีไข่มาทานได้ถ้าสมมุติว่าแม่จะกินไข่มดแดงเนาะมันจะมีแป๊บน้ำอย่างนี้นะคะ
อืม
แม่จะตัดเป็นปากฉลามแล้วก็แม่จะเอาถังมารองไว้แล้วแม่จะเอาเอาแป๊บน้ำนะคะเขาแหย่เขาแล้วก็ให้ค่อยๆไหลลงมา
อื
ค่ะ
มค่ะ
เพราะเราจะเอาเอามาทานแค่เป็นมื้อมื้อหนึ่งเราจะ
อืม
เราจะไม่ได้ทำลายเขาให้เขาอยู่ในรัง
ก็ไม่ได้ทำลายรังของเขาทั้งหมด
อ่าใช่ค่ะ
ค่ะขอขอแบ่ง
ตัวเองเขาอ่าใช่ค่ะ
มาทานหน่อย แต่เขาก็ทำรังต่อ
ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งในต้นไม้ต้นหนึ่งนี้ก็มีหลายรังด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะอืมเนี่ยก็เป็น
ค่ะ
วิถีชีวิตนะคะที่อาศัยอยู่ด้วยกันกับธรรมชาตินะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
มดอยู่ได้คนก็อยู่ได้
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราจะไป ชมศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการ คัดแยกขยะกันต่อนะคะซึ่งเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งของชุมชนที่นี่ค่ะ เราเรามีการส่งเสริมให้ชุมชนที่นี่ใช้จักรยานด้วยเหรอคะ
ครับ เพื่อลด
มลพิษ
มลภาวะครับ
อ๋อ
แล้วก็ลดพลังงาน
<laughs> เป็นการออกกำลังกายด้วยอ๋อค่ะ ก็ทำให้สิ่งแวดล้อมดีด้วยนะคะไม่มีควันมลพิษต่างๆ เราก็จะเห็นนะคะว่าสองข้างทางถนนในหมู่บ้านนี้จะไม่มีถังขยะเลย เพราะว่า แต่ละครัวเรือนก็มีการบริหารจัดการขยะกันเองนะคะในบ้านค่ะ เลี้ยวขวา ค่ะ
ของเราที่นี่นะทำครบวงจรนะคะ
ค่ะ
ขยะขยะด้วย
เราจะเห็นนะคะว่าที่นี่คือผู้ก่อการดีที่นี่ปลอดขยะ คิดก่อนซื้อแยกก่อนทิ้ง รักษาสิ่งแวดล้อม ใช้น้อยใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่
อันนี้คือมิมิ
อันนี้คือเป็นหลักคิดของเรา
ค่ะค่ะมิติที่นี่ค่ะเราจะปฏิบัติอย่างนี้ค่ะ
อืม ค่ะ ข้างใน
เชิญค่ะเชิญข้างในค่ะ ขนุนของเรานี่ใช้น้ำหมักแล้วก็ฉี่ไส้เดือนรถจะออกลูกตลอดทั้งปีเลย
โอ้ นี่นะคะ
ทั้งปีเลยค่ะ
ขนุนก้านยาว <laughs> ขนุนก้านยาว
ขนุนกันยาวทุเรียนกันยาวค่ะ
ออก ผลผลิตให้ได้ทานตลอดทั้งปี
ตลอด ตลอดปีเลยค่ะ
ด้วย
ค่ะ
น้ำหมัก
ผู้น้ำหมัก
ที่เราผลิตเอง
น้ำหมักก็ฉี่ไส้เดือน
โอ้ค่ะคุณผู้ชม
ค่ะเราผลิตเราเลี้ยงไส้เดือนนำฉี่และมูลมาใส่ต้นไม้
อืม
แยกขยะตรงนี้ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้เป็นจุดที่เราคัดแยกขยะ
แยกขยะค่ะ
หลังบ้านใช้ประโยชน์
ค่ะ ค่ะอันนี้เมื่อก่อนที่บ้านนี่มีถุงแล้วก็จะจะนำมาซักล้างแล้วหนีบหนีบไว้รวมกันเยอะๆเอาไปให้แม่ค้า
หมายถึงถุงพลาสติกเนี่ยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะเรารวมไว้ก่อนไม่ใช่ว่าได้ถุงสองถุงมาล้างไม่ใช่ค่ะ
อืม
รวมกันเราแยกบ้านเรานะแยกแยกก็พอทำความสะอาดเอามาล้างแล้วก็หนีบหนีบหนีบไว้
ค่ะ ถุงเก่าก็เอามาหนีบ
ค่ะ หนีบไว้
ผึ่งไว้ล้างล้าง
ค่ะ
แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้อีก
ใช้ประโยชน์เราเราไม่รู้จะใช้อะไรเราก็เอาไปให้แม่ค้า
อ๋อ
เอาไปให้แม่ค้าแรกๆก็มีปัญหา แม่ค้าเขาไม่รับบอกว่าเป็นของใช้ซ้ำ
ของเก่า
ของเก่ากว่าคนซื้อเขาว่าเอาก็ลองให้เขาทดลอง เราก็แนะนำบอกว่านี่ หนูหรือยายที่เราไปให้นะหนูเอาของคุณครูไปแพ็คหนึ่งหนูเหลือเงินไว้สิบบาทถือว่าได้กำไรละไม่ต้องไปซื้อ
อ๋อค่ะ
ตอนหลังไม่ได้เอาไปให้เขาถามแล้วมาเอาที่บ้าน
มีอีกไหม
มีอีกไหมบอกว่ามีอยู่ที่บ้านเขาก็มาเอาเอง
อืม
ที่เข้ามาก็มีผักมะเขือพริกเยอะแยะผลไม้รากไม้ที่เขาขาย
อืม
เขาเอามาให้เรา
ค่ะ
ไม่ได้เรียกร้อง
ใช่ เพราะเพราะเราถือว่าแทนที่เราจะเอากำไรนั้นไปซื้อถุงพลาสติก
ค่ะ
เราก็เอาถุงพลาสติกเก่าเนี่ยมาใช้อืม
เขา อ่าเอาไปให้เขา
นั่นก็เป็นกำไรของเราแล้ว
กำไรของเขาก็ตอนแรกก็เขาไม่เข้าใจนะก็นำเสนอเขาคุยให้เขาฟัง
ค่ะ อืม
ปรับวิสัยทัศน์เขา
ค่ะค่ะ
อืม
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของการคัดแยก
อ่า ค่ะ ค่ะอันนี้คือขยะขยะที่เราจะทิ้ง นะใส่ตรงนี้ถ้ามันมัน เราเซฟพื้นที่ถ้ามีเราก็มัดมัดรวมเป็นก้อนเป็นถุง ขยะที่เน่าเหลือเกินเราถึงทิ้งนานๆทิ้งสองสามเดือนสี่ห้าเดือนเราทิ้งครั้งหนึ่ง
แล้วขวดพลาสติกต่างๆเหล่านี้เราก็ขายให้กับ
นะคะ แยก แยกขาย
พ่อค้าแม่ค้าทั่วไป
ขายให้ศูนย์ของเราค่ะ
ซึ่งซึ่งจะว่าไปแล้วนี่
แทบจะไม่ได้ทิ้งน้อยมาก
น้อยมา กที่เราจะเอาขยะเหล่านี้เข้ามาในบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ส่วนมากนี่ส่วนมากนี่ปัญหาคือถุงถุงพลาสติก
ค่ะ
แต่ที่นี่ไม่เป็นปัญหาเลย ค่ะ
ค่ะ
เราทางทางกรมเขาเสนอรับซื้อน้ำมัน น้ำมันอย่างที่ไม่ทอดครั้งหนึ่งดีกว่าเขาเท
อันนี้คือน้ำมันใช้แล้ว
ค่ะ
ค่ะน้ำมันทำอาหาร
เขาใช้สองครั้งเนาะ
ค่ะ
ดีกว่าเขาเทลงพื้นดิน
อืม
ทำให้มลภาวะ มันเสียเนาะ
ค่ะ
แมลงอยู่ในดินไส้เดือนอะไรมันก็ตายหมดโดนน้ำมัน
อ๋อค่ะแล้วเราเอามาทำยังไงคะ
เราก็รับซื้อของเขา รับซื้อของเขาแล้วขายให้พ่อค้า
อืม
รับซื้อโลสิบสอง พ่อค้าก็มาซื้อของเราโลสิบสอง ก็ยังดีเราช่วยเราช่วยอะไรอะช่วย
ช่วยเป็นแกนกลางเป็นกลไกหนึ่งในการที่จะเอาไปใช้ประโยชน์
ใช่ค่ะ ค่ะ ให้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 ส่วนมากเขารู้จักรักโลก อันนี้ก็เป็นของโรงเรียน
เขาพ่อค้าเอาไปทำอะไรคะ
เขาไปทำไบโอดีเซลค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ ก็นำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้นะคะซึ่งซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมด้วยนะคะว่าน้ำมันเราก็ไม่ควรจะใช้ซ้ำเพราะมันเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ ก็เราเราก็แนะนำอย่างนั้นแหละ
อันนี้เป็นจุดทำน้ำหมักชีวภาพนะคะ
ค่ะ ด้วยใช้น้ำตาลทรายแดงค่ะ
ค่ะหมักอะไรบ้าง
หมักทุกสิ่งทุกอย่างเลยผลไม้เศษอาหารค่ะ
ที่อยู่ในสวนนี้ใส่มาได้หมดเลย
เศษอาหาร ได้
เศษอาหาร
หมูปลาเนื้อเศษอะไรได้หมดค่ะตรงนี้นะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมี มะกรูดมะนาว
มีค่ะใส่ด้วยทุกอย่าง
ผลไม้ ที่มันเน่าเสียแล้วก็เอาหมัก
ค่ะ ที่ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วก็พอหมักได้ที่ประมาณ
ถ้าได้ที่นี่คือหนอนจะขึ้น ถ้ายังไม่ได้ที่คือตรงนี้หนอนยังไม่ขึ้น
ค่ะก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เอาไปทำยังไงบ้างคะ
นำไปใช้ประโยชน์ได้ ใส่ผลไม้ใส่ต้นไม้
ใส่ต้นไม้เป็นปุ๋ย
ค่ะ เป็นปุ๋ยค่ะ
ค่ะ
อย่างต้นขนุนเนี่ยสามร้อยหกสิบห้าวันจะออกลูกตลอดเลย เราใส่ตัวนี้ไป
ตอนเราไปใส่นี่เราต้องผสมน้ำอีกไหมคะ
ที่จริงก็ผสมแต่ที่นี่มันมีเยอะบ้านเราเราทำเองเนาะ แต่แบ่งถ้าเราแบ่งให้ชาวบ้านไปเราบอกเขาให้ไปผสมนะอ่าแต่ของเรานี่ใส่แล้วรดน้ำ
มีพื้นที่แล้วก็ อืมค่ะ
ค่ะ ทุกอย่าง ใส่หมดทุกอย่าง เศษอาหารค่ะ อย่างอย่างเราไปซื้อหมูมามันมีกลิ่นเราไม่ทานละมันมีกลิ่นเราเอาใส่ลงไป มีปลา มีอะไรมันนั่นหมดเลย
อืม
ค่ะ
มันก็ไม่เหม็นเนาะ
ไม่เหม็นเพราะว่าใช้น้ำตาลทรายแดง
อ๋อ
ถ้าตรงที่ว่ากากน้ำตาลจะมีกลิ่น อันนี้มะเฟืองก็ใช้ได้มันมี มีรสเปรี้ยวๆเนี่ยได้นี่น้ำมันจะใสมะเฟืองนี่นะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็น้ำใส
ค่ะ นี่ก็เห็นประโยชน์นะคะของสิ่งที่เหลือใช้
ก็น้ำ ค่ะ เหลือใช้
ก็นำมาทำประโยชน์
คือบ้านนี้คือสรุปว่าไม่ได้ทิ้งขยะก็คือมาอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ค่ะ อันนี้เศษอาหารเพิ่งให้
โอ้เยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชมไส้เดือน
ค่ะ นี่ก็เพิ่งให้เศษอาหารเขา
อันนี้มันก็จะ กินเศษอาหารที่เรา
ค่ะค่ะกินเศษอาหารที่เราเราให้
เราให้ไปจะเป็น
เศษทุกอย่าง
ผัก
ฮะ แกงสมมุติเราแกงผักหรือทำ
อาหาร
อาหารทุกอย่างอ่ะแล้วก็ล้างใช่ไหมคะเอาเอาแต่
เนื้อ
เนื้อเนื้อมันให้ น้ำเราก็ไปใส่บ่อนู่น
อืม อืม
ก็ไม่มีเศษไปไหนไม่มีขยะไปไหน
อืมไส้เดือนก็จะจัดการกำจัดขยะให้เราเลยและที่คุณผู้ชมเห็นนะคะจะมีท่อต่อออกมา
ค่ะจัดการของเขาช่วยได้มากเลย เอาน้ำชีของเขา
อันนั้นก็จะเป็นน้ำฉี่ของไส้เดือน
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถนำไปทำปุ๋ยได้
ปุ๋ยได้เอาไปพ่นพ่นผักผลไม้พืชผัก
อืม
อย่างดอกไม้บานออกมา สวนดาวเรืองบ้านบ้านทุ่งนาวเขามาขอซื้อตลอดที่ล่องกวางนี่ดอกเขาดอกเล็กเอาเอาน้ำฉี่ไส้เดือนไปพ่นดอกเขาโตดอกกุหลาบดอกอะไร
อื มค่ะ
ได้ผล
แล้วแล้วก็ก็จะมีขวดไว้รอรับมันก็จะซึมออกมาตลอดเวลา
ค่ะ
อ๋อ
แต่นานๆจะได้หยดนึง
ค่ะ
ใจเย็นๆไม่ได้ฉี่เหมือนของคนนะเนาะ
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็เหมือนกันมูลมันเราเอาตรงไหนเราเอาข้างๆเนี่ย
อ๋อตรงข้างๆนี่เอาไปใช้ได้แต่ที่แต่เวลาเราทิ้งเราก็ทิ้งตรงกลาง
เอาข้างๆเนี่ย เราเอาไปผึ่งค่ะ ค่ะนี่แหละมูล เป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพมากมีคุณค่ามาก
ๆค่ะ อืม
สำหรับพืช
ค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะใส่ได้
เอาค่ะ
เรื่อยๆจนเต็มถัง
ค่ะ ค่ะใส่เรื่อยๆ
ค่ะ
มันไม่ค่อยเต็มมันก็หมดเขาก็จัดการของเขาเอง
อืมค่ะ
เพราะว่าสมาชิกเขาเยอะ นะ เนี่ยเยอะสมาชิกเขาเยอะ
ถือว่าเป็นการเลี้ยงที่ไม่ได้มีภาระอะไรเลย
ไม่มีภาระค่ะ
เขาจัดการให้ได้หมดเลยนะคะเอาอะไรมาทิ้ง
ค่ะ ทุกอย่าง
นะคะจัดการให้เป็นปุ๋ยได้เป็นอย่างดีเลย
ถึงว่า
นี่คือประโยชน์ของไส้เดือน
ค่ะคือช่วยกำจัดขยะอินทรีย์
อืมค่ะ
ถึงว่าบ้านนี้ไม่ได้ทิ้งขยะ
ค่ะ
เพราะเหตุนี้เขาสงสัยนะ ใหม่ๆเขาสงสัยอ่ะทำไมไม่ได้ทิ้งบ้านเราทิ้งทุกวันทุกวัน
ค่ะ
อย่างเงี้ยคืออย่าง
นี่คือ
เหตุผล ค่ะที่
ไม่ได้เป็นความลับ
ไม่ได้เป็นความลับ <laughs> ค่ะ
<laughs> แต่เป็นเคล็ดลับที่อยากจะบอกต่อสำหรับคุณผู้ชมด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะการดำเนินงานจัดการขยะในชุมชนนะคะผู้นำชุมชนและหน่วยงานภาครัฐเองก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญในการที่จะส่งเสริมนะคะให้มีการขับเคลื่อนกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยั่งยืนกันต่อไปอย่างเช่นกำนันเองนะคะในหมู่บ้านชุมชนเนี่ยเริ่มแรกเองเนี่ยมีปัญหาอะไรเราถึงได้มาช่วยกันคิดช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในหมู่บ้านค่ะ
เริ่มต้นของชุมชนบ้านลองลือบุญคือปัญหาเรื่องเกี่ยวกับโรคระบาดปัญหาเกี่ยวกับกลิ่นกับเสียง ที่ทำให้ประชาชนได้รับการได้รับความเดือดร้อนในชุมชนครับ เราก็เริ่มต้นจากกลิ่นมาจากไหนกลิ่นมาจากหนึ่งถังขยะถังขยะทุกถังขยะ มีรูอยู่อยู่ข้างล่างและพอดีถ้า พี่น้องประชาชนเอาขยะไปทิ้ง แล้วก็เพราะว่ารถขยะไม่ได้มาทุกวันเมื่อก่อนไม่ได้มาทุกวัน
ค่ะ
สองสามวันมาทีพอฝนตกมันทำให้น้ำแกงทำให้สิ่งปฏิกูลต่างๆไหลลงรางระบายน้ำทำให้มี กลิ่นที่เหม็นทำให้เกิดโรคระบาดทำให้เกิดโรคระบาดส่วนใหญ่ในช่วงฤดูฝนก็ ไข้เลือดออก
ค่ะ
ก็ทำให้เรา เอาปัญหาเรามาแก้โดยการทำประชาคมในหมู่บ้าน แต่ได้รับการสนับสนุนจากทางเทศบาลตำบลสอง
ค่ะ
เราก็แก้ไปทีละอย่างทีละอย่างและที่สำคัญที่สุดเรามี แกนนำของชุมชน แกนนำชุมชนต้นคิดรักสิ่งแวดล้อมที่เป็นประชาชนในหมู่บ้านที่มีจิตอาสาช่วยในการดำเนินงานทำให้บ้านลองทำในส่วนของเทศบาลตำบลสองได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากแต่สำคัญที่สุดนี่มันได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในชุมชนเป็นส่วนใหญ่ครับ
ค่ะหน่วยงานภาครัฐเองก็เข้ามามีส่วนในการส่งเสริมสนับสนุนอย่างไรบ้างคะ
ครับ พอเกี่ยวกับ เทศบาลตำบลสองก็โดยการนำของท่านนายกมนิตวัฒนพันธ์ก็ได้ไอ้ ตั้งปฏิฐานไว้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
นำโครงการเข้ามาสนับสนุนนะครับแล้วก็ให้แกนนำ ไปศึกษาดูงาน ที่ไอ้ที่เขาหมู่บ้านที่ประสบผลสำเร็จอย่าง
ไปดูตัวอย่าง
ไปยกตัวอย่างมาแล้วก็มาพัฒนาเพิ่มเติมครับไปครับ
แล้วก็มาทำในหมู่บ้านของเรา ค่ะ จากเดิมนะคะที่ทางเทศบาลเองต้องมีหน้าที่ในการรับผิดชอบจัดเก็บขยะแทบจะทุกวันเลยตอนนี้ก็คือลดลงไปได้เยอะเลย
ครับ ตอนนี้มาชุมชนบ้านรองนี่สองครั้ง
สัปดาห์ละสองครั้งเอง
คือวันจันทร์ครับสัปดาห์ละสองครั้ง
อืม
คือวันจันทร์และก็วันพฤหัสบดีครับ
อื มค่ะแล้วก็ขยะก็ไม่เยอะละ
ก็ลด ลดไอ้งบประมาณในการไอ้ใช้จ่ายค่าเชื้อเพลิงไอ้รถขนขยะไปได้เยอะครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะเป็นศูนย์เรียนรู้ธนาคารขยะบ้านลองลือบุญตรงนี้จะมีกิจกรรมยังไงบ้างสำหรับเรื่องของธนาคารขยะ
อ๋อธนาคารขยะนะครับทางแกนนำเราก็ เดือนหนึ่งเราก็ให้พี่น้องประชาชน คัดแยกขยะและเอามาเปลี่ยนเป็นเงินเอามาซื้อขายตรงจุดตรงนี้ครับแล้วมี มีพ่อค้ามารับซื้อ
ค่า ซื้อของเก่า
ครับมีซื้อของเก่าแต่
ก็
ครับ
ก็จะเหมือนเป็นตลาดนัดนัด
เป็นตลาดนัด
ครับ
มา
ครับครับ
ตลาดนัด
เดือนละ
ครับเดือนละหนึ่ง
เดือนละครั้ง
หนึ่งครั้ง
ครั้ง ครับ
ค่ะก็ถือได้ว่าขยะลดน้อยลงไปละมาแค่เดือนละครั้งก็พอนะคะ แต่ว่าขยะเหล่านั้นก็ยังคงมีคุณค่านำมาเปลี่ยนเป็นเงินตราได้นำมาใช้ประโยชน์กันได้ต่อไปด้วย
อืม
นะคะและก็ คุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์จากเศษวัสดุเหลือใช้นะคะกระเป๋าสวยงามมากอันนี้อันนี้ทำมาจากซองกาแฟ
กาแฟค่ะ
ค่ะแล้ว การทำหรือว่าการนำประดิษฐ์ต่างๆเหล่านี้มีมีคนมาสอนให้ทางกลุ่มเหรอคะ
ค่ะ ตอนแรกก็มีเราเชิญทางวิทยากรมาสอนให้กลุ่มแกนนำทำตรงนี้ก่อน
อืมค่ะค่ะและจากการที่เราไปดูงานที่ต่างๆก็เห็นตัวอย่างก็สามารถนำมาทำได้เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า ชาวบ้านที่นี่มีฝีมืออยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ อย่างเช่นเรื่องของบายสีนะคะแต่เดิมทางพิธีทางบ้านเราก็จะใช้ใบตอง
ใบตองค่ะ
ตอนนี้เราก็เอาเศษวัสดุเหลือใช้มาทำสวยงามแล้วก็คงทนด้วย
เอาเศษวัสดุเหลือใช้มาทำตรงนี้ คงทนด้วยค่ะ
ค่ะก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้นะคะทำเองใช้เอง
ค่ะ
ก็จะจำหน่ายด้วยเหมือนกัน
จำหน่ายด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็มีรายได้เสริมให้กับครอบครัวตรงนี้ค่ะการจัดการคัดแยกขยะของชุมชนของเรา
ค่ะ
ตรงนี้
ก็ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งทีเดียวสำหรับเรื่องของการคัดแยก
ค่ะ
ในครอบครัวของแต่ละบ้านแต่ละครัวเรือนเนี่ยสำคัญที่สุดคือการคัดแยกขยะ
คัดแยกขยะจากครัวเรือนแล้วก็มาสู่ ตรงกลางแล้วก็ตรง ปลายทางค่ะมาจากต้นทางแล้วก็กลางทางคือธนาคารขยะตรงนี้ก็ปลายทางก็คือทางเทศบาลจะจัดการเอาไปทิ้งที่ ขยะที่ใช้ไม่ได้ตรงนี้
ค่ะ คุณผู้ชมคะเรื่องของการจัดการขยะการคัดแยกขยะในครัวเรือนนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญทีเดียวนะคะทั้งขยะสีเขียวนะคะก็คือขยะอินทรีย์ค่ะสีน้ำเงิน
ขยะทั่วไปค่ะ
ขยะทั่วไปสีแดง
ขยะอันตรายค่ะ
ส่วนสีเหลือง
ขยะรีไซเคิลค่ะ
ก็อยากจะให้ทุกครัวเรือนได้มีการคัดแยกขยะนะคะเพื่อสังคมที่ดีและสังคมที่น่าอยู่ปลอดขยะด้วยและนี่คือชุมชนต้นคิดรักสิ่งแวดล้อมบ้านลองลือบุญอำเภอสองจังหวัดแพร่นะคะ
ค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วของรอบภูมิภาคลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย